สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็พามาดูรถ M slaz นะครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปจากเดิมนะครับ ก็จะเป็นสีล้อนะครับ จากเดิมจะเป็นล้อสีออกฟ้าๆนะครับ ผมก็ได้ทำการทำสีใหม่ครับ เป็นสีดำด้าน แต่ว่าจะไม่ค่อยสะอาดนะครับ เพราะว่าผมเอาไปขี่ลุยโคลนมานะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฝนตกนะครับ นี่ครับพามาอัปเดตดูครับว่า สวยไหม แต่ว่าผมชอบนะ เพราะว่าสีเดิมๆจากโรงงานมาก็จะเป็นสีดำด้านอยู่แล้ว เพียงแค่ว่าไม่ได้ทำขอบตะเข็บล้อให้มันเดิมเท่านั้นเอง แต่ว่าชอบสีดำด้านแบบนี้แหละ เพราะว่ามันจะเข้ากับโช้คสีทอง แล้วก็แกนกระจกสีทองเช่นเดียวกันนะครับ ในอนาคตคาดว่าจะทำการเปลี่ยนสีสติกเกอร์ใหม่ครับ เพราะว่าสติกเกอร์เดิมที่ติดกับรถมาเริ่มถลอกแล้วก็เริ่มร่อนแล้วครับนี่ แต่ด้านหลังก็ยังดีอยู่ อาจจะเปลี่ยนเป็นไม่สีม่วงก็สีแดง เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มาอัปเดตไฟท้ายนะครับ น้ำเข้าอะครับ เวลาเราโดนฝนหรือว่าอะไรแบบเนี้ย ดูดิ ไฟท้ายน้ำเข้าได้นะครับ จะเป็นละอองน้ำเลย แต่ฝั่งนี้ไม่เข้า เออ ผมก็แปลกใจเหมือนกัน ทำไมฝั่งนี้น้ำไม่เข้า แต่ว่าฝั่งนี้น้ำเข้า อาจจะเป็นเพราะว่าผมฉีดน้ำแรงเกินไปหรือเปล่านะครับ ก็ติดไฟท้ายใหม่นะครับ ไฟท้ายไม่แพงนะครับ ราคาไม่ถึงร้อยนะครับ ซื้อมาติดเองครับ นี่ นี่ครับ ซื้อมาติดเอง เดินเองนะครับ ก็จะทรงประมาณนี้ ตอนนี้ไม่ได้ล้างเลยนะครับ ก็จะเคอะเคอะมอมมอม แล้วก็แมมแมม <laughs> ด้านนี้ก็จะเป็นมุมมองของการขับขี่นะครับ ขี่สนุกมากครับรุ่นนี้ วันนี้ผมก็ขี่ไป ยี่สิบห้าโลนะครับ เกือบยี่สิบหกโลนะครับ น้ำมันแพงมากครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ขี่ออกบ้านไปไหนนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวผมจะพาดูรอบๆคัน ตอนนี้กลุ่มผมเหลือผมขี่อยู่คันเดียวละ เพราะว่า เพื่อนเขา ไปขี่รถ automatic ไปแล้วนะครับ อัปเดตคอท่อนะครับ คอท่อเลสคือทนมากครับ สนิมไม่ขึ้นเลยครับ ใส่มา จะเป็นปีแล้วนะครับ แต่ก็จะมีคราบคราบนิดหน่อยนะครับ เราต้องซื้อบัสโซมาขัดนะครับ แล้วก็จะมีสี ลอกนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำได้ M slaz ก็เป็นรถที่ใช้งานแล้วก็ขี่สนุกมากเลยนะครับ ปัจจุบันผมก็ขี่ทุกวันเลยครับ ก็คือว่าเอาตามความรู้สึกผมก็คือ ขี่สนุกดีครับ ผมว่าจะติดกาดมะน้ำอยู่ ราคาไม่ถึงร้อยบาท เดี๋ยวซื้อมาติด วันนั้นผม ผมแกะทำลูกปืนคอผมหาน็อตตัวนี้ไม่เจอเลย นะครับ มันก็จะ โยกๆหน่อย โอเคครับทุกคนวันนี้ผมก็มาอวดสี่ล้อเดิมเนาะ เดี๋ยวเอาไว้ผมทำอะไรผมแต่งอะไรเพิ่มเดี๋ยวผมจะมาถ่ายอัปเดตให้ดูกันใหม่นะครับ วันนี้ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ